ภาพน่ารักเต้ยอเล็กลุยกิจกรรมสิ่งแวดล้อมด้วยกันมิตรภาพเพื่อนยังดีเสมอ เต้ยจรินพรลงภาพ IG Story ดีต่อใจ ลุยทำงานกับอดีตหวานใจอเล็กเรนเดลอีกครั้ง มิตรภาพในฐานะเพื่อนยังคงดีเสมอ ยังคงทำงานด้านสิ่งแวดล้อมด้วยกันอย่างมีความสุขสำหรับนางเอกสาว เต้ยจรินพร และอเล็กเรนเดล ถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้ว ในฐานะคนรู้ใจ แต่วันนี้มิตรภาพความเป็นเพื่อนของทั้งคู่ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิม ล่าสุดเต้ยได้เดินทางไปช่วยทำกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมริมทะเล ในนามของ EEC Thailand ที่ทั้งคู่ยังคงร่วมกันทำอยู่เหมือนเดิม จากภาพเต้ยได้เก็บความมุ่งมั่นตั้งใจของเพื่อนอเล็กที่กำลังประชุมอย่างขมักเขม้นและเดินสำรวจชายหาดกับทีมงานอย่างตั้งอกตั้งใจ นอกจากนี้ใน IG ของวรรณสิงห์ยังได้ถ่ายภาพคู่ของอเล็กและเต้ย พร้อมกับบอกว่าเจอเด็กที่ไหนไม่รู้สองคน มาขอถ่ายรูปด้วย เบื่อจริงๆ Thanks for having me at Alex Rendell and เต้ยจรินพร มาช่วยกันลุยเรื่องสิ่งแวดล้อมไปอีกนานๆ ทั้งคู่ก็ได้เข้ามาขอบคุณวรรณสิงห์ด้วยเช่นกัน ก็ต้องบอกว่าอเล็กกับเต้ยนั้นมิตรภาพความเป็นเพื่อนเหนียวแน่นมากๆ และเป็นภาพที่น่ารักมากเช่นกัน ขอขอบคุณภาพวรรณสิงห์เต้ยจรินพร อเล็กเรนเดล ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ